สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio JOEY นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับซีรีส์เรื่องใหม่จาก Change 2561 นะครับกับ I Wanna Be Suptar นะฮะวันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้ลิลลี่แล้วก็เบลเล่นะครับมาเป็นนักแสดงนำนะทุกคนโอ้โหต้องบอกว่าดีใจเนาะเพราะว่าหลังจากที่แบบว่าได้เห็นผลงานของสองคนนี้คู่กันมาจากเรื่องของ Harmony Secret ใช่ปะโอ้โหต้องบอกว่าเคมีดีมากๆเลยก็ได้แต่หวังว่าอยากเห็นสองคนนี้เล่นเป็นคู่รักบ้างจังเลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เชนเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้เรารอนานนะทุกคนวันนี้เขาจัดมาแล้วจ้ะกับลิลลี่เบลเล่เนาะกับ I Wanna Be Suptar อันนี้คือเซอร์ไพรส์อย่างที่สองเพราะว่า ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราโอ้โหชื่นชอบมากในเวอร์ชันแรกเนาะนะครับแต่ก็ จะมาเล่าในเวอร์ชันนี้ยังไงเดี๋ยวต้องไปดูกันนะแต่เดี๋ยวก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะฮะแล้วก็ ไปดูตัว Official Trailer I Wanna Be Suptar วันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์กันเลยดีกว่าครับ เอา ใช้บ้านเดิมด้วยอ่ะใช้บ้านของเวอร์ชันแรกเลยอ่ะ
เสียงใคร
ใช่ปะ
นะโมตัส
ใช่นะจำไม่ผิด
ก็ปกตินี่
เอา อย่ามาแบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
คน
แค่เรียก
นั่นวินปวีซุปตาที่มีคลิปหลุดมา3 ปีก่อนไง
โอ้โห คุณวินปวี
อุ้ย หายไปตั้งนานกลับเมืองไทยมาเมื่อไหร่เนี่ยเห็นว่าไปตกระกำลำบากอยู่เมืองนอกหมดยุคไม่มีใครสนใจแล้วมั้งเลยกลับมาเนี่ย
น้องที่เป็น stand-in จักรแล้ป่ะ
ใช่ค่ะพี่
กระเด็นทำไม นิ่งๆไว้พี่เอาแต่จักรแล้น้องเท่านั้น
ตัวประกอบตัวประกอบ
เอา
ทำก็ตัวประกอบสองคำก็ตัวประกอบ
ตัวประกอบ
คุณรู้ไหมว่าฉันน่ะผูกพันกับบ้านหลังนี้แค่ไหนอะฉันเกิดที่นี่ฉันโตที่นี่เลยนะ คุณดูพัฒนาการของฉันสิ
คุณนี่เตี้ยตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ฉันไม่ได้เตี้ย
ถ้าคุณจะไม่ให้ฉันแจ้งตำรวจ ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ไป ฉันจะอยู่
ผู้หญิงคนนี้คือใครอ่ะ มิจฉาชีพหรือเปล่า
ตัวเท่าลูกหมาแค่เนี้ยจับทุ่มทีเดียวก็สลบแล้ว
เอา
คุณจะอยู่ที่นี่ก็ได้แต่เราต้องตกลงตามเงื่อนไขกันก่อน
บูลลี่เก่ง
ได้เลยสบาย มีอะไรว่ามาได้เลย
ข้อที่หนึ่งห้ามล้ำเส้น คุณก็อยู่เขตของคุณ ฉันก็อยู่เขตของฉัน ไม่ล้ำเส้นกันทำอะไร
เอา อันนี้เรียกลำเส้นป่ะ น่ารักจังเลยอ่ะเบลเล่อะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
ผมทรงนี้น่ารักอ่ะ
จะลุกได้ยัง ข้อที่สองห้ามทำรกรวมถึงห้ามทำสกปรกด้วย
น้องร้องเรื่องของฉัน น้องจะร้องเพลงของฉัน คนใจร้าย
ข้อที่สามห้ามเสียงดังใดๆทั้งสิ้น ข้อที่สี่
โอ้ยฉันจำไม่ได้
ฉันก็ปริ้นมาให้ นี่คุณทำอะไรเนี่ย
มามามาคุณมากินด้วยกัน
ยาวมากนะตาก้อนนะ
ก็ฉันไม่ได้สนิทกับคุณ แล้วมาถือวิสาสะกินอาหารของฉันได้ยังไง
เวลาซุปตาหลับนี่ต้องอ้าปากหวอขนาดนี้เลยเหรอคะไม่ใช่ ฉันเนี่ยนะ มีความฝันอยากจะเป็นซุปตาแบบคุณเนี่ยแหละ
อุ้ยใช้เพลงเดิมด้วยเหรอ
คุณหายดีเมื่อไหร่ ฉันจะสอน acting ให้ เอาไหมคะ
จริงเหรอคะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
วันหนึ่งจะได้เป็นซุปตากับเขาแล้วเว้ย
คุณเคยรักใครมากๆไหม คุณจะทำให้เขารู้ได้ยังไง ว่าคุณรักเขา
ก็ทำแบบนี้ไง
โอ้โห ลิลลี่สวยจังเลย
ทำไมมีคนอยู่ในบ้านวันหนึ่ง มันเป็นใคร
เอา
มีดีมีดี อย่าเซ้าซี้ได้ไหม
แต่ทำไมฉันทำไม่ได้
ก็เราเป็นหยุดพูดคำว่าแฟนนะมีดี เราเป็นแค่เพื่อนกัน เราไม่เคยเป็นแฟนกันสักหน่อย
เมย์เลิกกับเขาแล้วนะวิน ตอนนี้ไม่มีใครบังคับอะไรเมย์ได้แล้วนะ เรากลับมาคบกันได้ไหม
อ่ะน่าสนใจ
นี่คุณเซ็นสัญญากับพี่หวานหวานเหรอ
ใช่ คุณดีใจกับฉันใช่ไหม ฉันได้เซ็นสัญญากับผู้จัดการดาราเบอร์หนึ่งแล้วนะคุณ
ซุปตาอย่างวินปวีคบกับซุปตาอย่างฉัน ยังไงก็เหมาะสมกับคบกับตัวประกอบของเธอ
วันหนึ่ง คุณเป็นดาราแล้วนะทำไมทำตัวแบบเนี้ย
แค่คุณดันฉันเข้าวงการ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาสั่งอะไรฉันก็ได้นะ
ฉันเป็นห่วงคุณ
เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
ฉันไม่ให้คุณไป คุณจะไปไหนนี่มันบ้านคุณนะ
คุณไม่ชอบหรือไง คุณจะได้พาแฟนเก่าคุณย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน ไม่ต้องมีฉันคอยเป็นก้างขวางคอ
วันหนึ่ง นี่มันบ้านคุณนะ ไม่ใช่สักหน่อย นี่มันบ้านของคุณต่างหาก ไหน
แค่เสียงในหัวใจ ตัวเองที่มันบอกรักเธอ
นี่เนาะ
กว่าใคร ไม่ว่าจะห้ามใจเท่าไหร่ หัวใจไม่ฟังเสียงที่มันดังข้างใน แพ้เสียงในหัวใจ ตัวเอง
เฟ
มันคงเกินควบคุมทนเก็บไม่
จินนี่ ดุดดิว
ไหว
น้องเบน
สำหรับฉัน คุณคือคนที่ฉันรัก ฉันรักคุณค่ะ
ดุดดิวน่าจะเป็นเล่นเป็นพี่หวานหวานปะ
แล้วที่ฉันดีใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ ฝันของฉัน มีคุณอยู่ในนั้นด้วยไง
คุณวิน ฉันโป๊อยู่ ขอดูหน่อยสิ
เอา
ฉันลืมพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวคนได้ยินนะคุณวิน คุณวิน
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัว Official Trailer นะครับวันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์นะฮะ I Wanna Be ซุปตาร์นะครับทุกคน น่าดูเนาะ <laughs> น่าดูเนาะด้วยความที่อย่างที่บอกแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรารักมากๆเราชอบมากๆเลยในเวอร์ชั่นของพุทธกับยิปโซเนาะเพราะว่า ด้วย character ของตัวละครทั้งสองคนเนี่ยนะ ตัวละครหลักทั้งสองคนคือมัน มีอะไรที่น่ารักอ่ะโดยเฉพาะตัวละครวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะบอกมีความสดใสโก๊ะคังอะไรอย่างนี้ แล้ว เนี่ยตัดภาพมาเป็นลิลลี่กับเบลเล่เนี่ยคือใช่เลยเพราะว่าคนหนึ่งก็สวยสง่าเป็นซุปตาอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะตกอับไปแล้วก็ว่ากลับมาแต่ก็ยังแบบมีความแบบสง่าอะไรอย่างนี้ส่วนวันหนึ่งก็เนี่ยอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบ เป็นคนมีความฝันเนาะแล้วก็ ความที่อยากจะเป็นดาราแล้วก็ ผิดหวังมากคือเป็นตัวละครที่มีปมแหละแต่เขาก็เป็นตัวละครที่น่ารักแล้วก็เหมือนพยายามจะคิดบวกอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ต้องบอกว่าเหมือนภาพเก่าๆมันก็วนกลับมาเนาะแต่ก็เป็นการเล่าเรื่องในอีกรูปแบบนึงเนาะซึ่ง น่ารักมากเลยอ่ะจริงๆแล้วเราชอบที่เขาไปใช้ location บ้านหลังนี้เราคิดว่าเราจำไม่ผิดมาว่า ของเวอร์ชั่นของพุทธิปโซอ่ะก็เป็นบ้านหลังนี้เหมือนกันซึ่ง มันทำให้แบบความทรงจำเก่าๆเรากลับมาเนาะแล้วก็ ด้วยเพลงประกอบใดๆอะไรอย่างเงี้ย ชอบที่เขาเลือก ลิลลี่กับเบลเล่ มาเป็นนักแสดงนำเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเราคิดว่า cast ตัวละครอ่ะค่อนข้างจะ ถูกต้องมากเลยอะด้วยความที่ตัวของวันหนึ่งเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีความง้องแงงและน้ำเสียงเขาอ่ะมันเหมาะกับน้ำเสียงของเบลเล่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนวันหนึ่งไอ้ส่วนคุณ ลิลลี่เนาะเขาชื่ออะไรนะคุณวินปะ คุณวิน ที่ลิลลี่รับบทอะไรเงี้ยก็จะแบบเท่ๆ cool ๆแล้วก็จะแบบมีความเจ้าชู้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย น่ารักจังเลย <laughs> นะอันนี้คือเป็นเกือบ6นาทีอ่ะ เป็นแบบ Official Trailer เกือบ6นาทีที่แบบ ยิ้มตลอดเลย เนาะแล้วใดๆก็ยังมีตัวละคร ที่เป็นปมเนาะเป็นแฟนเก่าของ วันหนึ่งที่รับบทโดยน้องเฟย์เนาะจำไม่ได้ว่าน้องเขาชื่ออะไรเขาได้เรียกใน trailer หรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ มีคนหนึ่งชื่อน้อง เนี่ยนะจีนี่ใช่ไหมจีนี่ก็มารับเป็นบทเป็นแฟนเก่าของทางคุณวินเขาเนาะแล้วก็มีเบนซ์อีกมา เบนซ์นี่เราจำตัวละครที่เบนซ์เล่นไม่ได้ไม่แน่ใจว่า เป็นเพื่อนของวันหนึ่ง ใช่ไหมเอ๊ะหรือ อาจจะเป็นเพื่อน น่าจะเป็นเพื่อนของวิน จำไม่ได้แต่ดุดดิวเนี่ยแน่นอนจะต้องเป็นพี่หวานๆแน่นอนก็คือตัวละครนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ น่าสนใจทีเดียวนะทุกคนเพราะฉะนั้นโอ้โหภาพรวม mood and tone อะไรเงี้ยดีมากเลยอ่ะแล้วก็อยากดูแล้วนะ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับ I Wanna Be Suptar นะคะวันหนึ่งจะเป็นซุปตาเนาะเขาก็จะออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับทางช่องวัน 31 เนาะแล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ได้นะครับตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่งบนแอป oneD ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็เริ่มวันแรกนะครับวันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะฮะทุกคนก็อีกไม่นานเกินรอเนาะก็ไปติดตามชมกันได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจากกันนะครับก็เหมือนเดิมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ